How big that water is.
Yeah. สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้พาครอบครัวมากินข้าวนอกบ้านค่ะทุกคน อยู่เขตสตึกค่ะเลยสนามบินมาอีกเนาะค่ะเนาะ เนี่ยใกล้จะถึงแล้วล่ะค่ะ เป็นคาเฟ่ค่ะบ่เคยมาจักเที่ย ครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งว่าสิมาถึงบ่ ใกล้ถึงแล้ว เนี่ยยะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย This one.
I don't know.
This one. Yeah.
Sure.
Yeah.
นู่นเด
Yes. Those.
Yeah, but
โอเค
Yeah, have to go this this side.
ว้าว
oh, I'm gonna bring L G.
Yeah, really big. Really big. โอ้ ไกลเติบ ไกลเติบโอ้ทุกคนค่ะ คาเฟ่ <laughs> หลานก็บอกลุงสาสาว่าซั่น เขตสตึกเนาะค่ะเนาะ รู้สึกว่า น้ำหน่อยค่ะทุกคนค่ะ น้ำหน่อยอยู่ค่ะ อย่าเป็นมาทักทายเลยค่ะเด้อ หาสถานที่กินข้าวกินน้ำนะคะวันหยุดค่ะ วันหยุดพาหลาน ออกนอกบ้านเนาะค่ะเนาะ โอ้โหคาเฟ่เพิ่นอยู่กลางทุ่งนาค่ะทุกคนค่ะคุณน่ะ ปลาเขาปลาน้ำรอบไปหมดเลย Green everywhere เนาะ
Yeah.
เนี่ย เขาเพิ่นงามอยู่แต่ว่า น้ำน้อยเนาะค่ะเนาะ เออ อืม ร่อนทองคาเฟ่ว่าซั่นว่า นะรถลาจอด
You gotta have good business, yeah?
เต็มอยู่ Yeah กล้องก็สิสั่นแหน่เด้อค่ะเด้อถนนบ่เรียบ
I guess
Yeah, I think okay.
I guess to in front, yeah.
Yes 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 นี่ค่ะทุกคนซื้อคาเฟ่เนาะค่ะเนาะ ร่อนทองคาเฟ่ถึงแล้ว เข้าไปข้างในกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ทุกคนค่ะ เบิ่งค่ะ บรรยากาศ คาเฟ่เนาะค่ะเนาะ ปลาเยอะมาก มีแต่ปลา มีแต่ปลาทั้งนั้น เพลงก็จะดังแน่เนาะค่ะเนาะ โอ้ลมเย็นดี Good wind here.
แค่ไหนก็คงไม่สำคัญ เมื่อความฝันและโลกความจริง
ช่วงที่รออาหารมายายเพ็ญก็ให้อาหารปลารอค่ะทุกคน ปลาอยู่นี่หลายแฮงค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญเพิ่งมานี่ครั้งแรกเลยค่ะ ปกติแล้วก็สิมีแต่ผ่านเนาะค่ะเนาะผ่านเข้าตัวจังหวัดน่ะค่ะ บ่รู้ว่าอยู่นี่มีคาเฟ่ค่ะ โอ้ปลาเยอะมากบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนค่ะ ให้อาหารปลารอรออาหารมาค่ะทุกคนค่ะ อ่ะสั่งกับข้าวหลายเมนูเลยค่ะ ช่วงให้อาหารปลาเนาะ ปลาก็แฮ่งแต่มาหลายค่ะทุกคนค่ะแฮ่งให้แฮ่งมา โอ้หลายคักหลายแน่ชมเพลินเลยล่ะค่ะ กับข้าวมาแล้วค่ะทุกคนค่ะนี่เมนูที่ยายเพ็ญสั่งเนาะค่ะเนาะ มีทั้งต้มยำทะเล แล้วก็ยำทะเลค่ะทุกคนค่ะ หลากหลายอย่างเลยล่ะค่ะในถาดในจานนี่ มีทั้ง ลาบใส่หมูมีทั้งส้มตำปูหลานสาวก็ซอยจุเนาะค่ะเนาะ
ตัวใหญ่มากเลย
สามีก็ เมนูปอเปี๊ยะล่ะค่ะ
มาเด้อค่ะเด้อ เขาหลายแห้งค่ะทุกคน คนอื่นยายเพ็ญกับกราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเพราะว่าอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ กำลังใจเด้อค่ะ บ่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงยายเพ็ญบ่เนาะค่ะเนาะลมแห้งแห้งค่ะทุกคนค่ะเพลงก็ดังค่ะ บ่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์บ่เนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าสามียายเพ็ญน่ะมักค่ะทุกคนมักบรรยากาศหลายว่าซั่นว่าลมลมค่ะทุกคนค่ะลมเย็นค่ะมื้อนี้ดีมากเลยแดดบ่มีเนาะ เด้อค่ะเด้อ อืม ตัวอร่อย แซ่บ อร่อยอร่อย คาเฟ่อยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะ เนาะ เขาเรียก ฟาร์ม everywhere around
หลังจากที่กินข้าวค่ะทุกคน ย่างเลาะเบิ่งก่อนค่ะ ว่าพื้นที่เพิ่นกว้างใหญ่ปานใดเนาะค่ะเนาะ ทุกคนเบิ่ง เนี่ยนี่เป็นน้ำมักบรรยากาศหลายลมเย็นตลอดเวลาเลย ลมวีวีเลย เนี่ย รอบ พื้นที่นี่ก็สิมีแต่ทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะเนาะ เชียวไปหมดซุหม่องซุบ่อนเลยค่ะ อยู่ปุ่นก็มีฝรั่งมาได้ทุกคนพุ่นน่ะ ทุกคนเบิ่งหลายค่ะ ผู้เพิ่นมากินข้าวกินน้ำเนาะค่ะเนาะ ร่อนทองคาเฟ่ ก็มี หม้องให้ เล่นน้ำพร้อมเนาะค่ะเนาะ มีหม้องให้เด็กน้อยเล่นน้ำพูนทั้งพุ่นทุกคนเบิ่งเป็นสุ่มๆมีมีหม้อง อ่า มีหม้องนั่งหลายเลยค่ะทุกคนค่ะเป็นสุ่มๆสุ่มๆอยู่พู้นน่ะ หลาย เป็นตะม่วนบ่ทุกคนว่า <laughs> เด็กน้อยก็เล่นน้ำเนาะค่ะเนาะ ลงสระว่ายน้ำกรุณาสวมใส่ชูชีพ ไม่สวมใส่ชูชีพปรับหนึ่งร้อยบาทพุ่นน่ะ เพิ่นให้ทุกคนที่ลงเล่นน้ำ สวมใส่เนาะค่ะเนาะเพื่อความปลอดภัย เป็นตะม่วนบ่ค่ะทุกคน พูดยาวไปหอดพุ่นเนาะค่ะเนาะบิ๊กแลนด์เนาะ
Yeah.
แล้วก็พุ่นนะเป็นสุ่มๆสุ่มๆเลยทุกคนเบิ่ง เป็นสุ่มๆสุ่มๆเลย ส่วนหมอง นานาพุ่นนะก็สิเพลงดังเนาะค่ะเนาะ เพลงดังค่ะทุกคนค่ะเพิ่นเปิดเพลง แต่ว่ามาทั้งพี่นี่เพลงมาบ่ฮอดเนาะค่ะเนาะว้าวหานี่ลูก
Yeah.
โอ้ยส่วนทางพี่มีหมองนางเยอะแยะคือกัน ว้าว yeah have A C too Kid kid tell me too yeah have A C yes สามีจะเป็นมักได้ป่ะเนี่ยมักบรรยากาศ ลมค่ะทุกคนค่ะ ลมดีมากเลย มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ Yes.
บรรยากาศเป็นตะมวนแห้ง
Yeah, have toilet.
Yeah, have everything.
And shower, yeah.
อืม
Wow, we
Like hotel.
yeah, we gotta do this.
<laughs> พูดหาสามีจะเป็นว่าอยากมาพักมันมาอยู่ว่าสั่นจะคืนว่าสั่นทุกคน เนี่ย เป็นห้องแอร์เนาะค่ะเนาะเป็นห้องแอร์นอนพักได้สินะคะทุกคนค่ะนี่นอนค้างคืนได้ อ่ะอย่าเพิ่นก็มั่นใจคือกันประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะมีทีวีมีอย่างข้างในเด้ You have ที วี too.
Huh?
Have ที วี
Oh, yeah.
Yeah. คุณน่ะมีทีวีอย่างเนาะค่ะเนาะอู้
And A C.
Yes.
Wow.
ยายเพ็ญน่ะยังบ่ทันได้ถามค่ะทุกคนค่ะ ยังบ่ได้ถาม อันเจ้าของเพิ่นเนาะค่ะว่า อ่าอ่าเนี่ย เพราะว่าป้าครั้งแรกอีหลีเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ เนี่ย เป็นหม่องพักค้างคืนได้แม่นบ่เนี่ยนะ ยายเพ็ญว่าแม่นค่ะ เพราะว่ามีเตียงนอนมีหยังทุกอย่างเลยค่ะ ทุกคนค่ะ มาถักมาทายเด้อค่ะเด้อ นี่อีกห้องนึงเนาะค่ะเนาะ พื้นที่เพิ่นกว้างฮอดพี่เลยค่ะ สุดฮอดพี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ น้ำเพิ่นก็ใสเด้อค่ะ ทุกคน น้ำใสเด้อค่ะคุณน่ะ น้ำใส ย่าฮอดพี่เลยค่ะ สุดพี่เลย แล้วก็มีซุ้ม เอ่อนั่งพักนั่งกินข้าวกินน้ำนี่เนาะค่ะเนาะค่ะ สุดพี่คือกันค่ะ ทุกคนค่ะ พื้นที่กว้างใหญ่อยู่ค่ะ ทุกคนกว้างใหญ่อยู่ค่ะ สามียายเพ็ญน่ะย่างกลับไปแล้ว มาทักมาทายเลยค่ะเด้อค่ะกับบรรยากาศ นอกบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ อยู่อำเภอสตึกค่ะ เอ่อ เลยสนามบินมาอีกเนาะค่ะเนาะค่ะ เลยสนามบินมามาอ่าสิเข้ามาทาง ตัวเมืองบุรีรัมย์ล่ะค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ฮอดเนาะค่ะเนาะอยู่ในเขตสตึกอยู่นะคะ เลยสนามบินมาหน่อยนึงค่ะก็สิเห็นเนาะค่ะเนาะ มักบรรยากาศ มักบรรยากาศพุ่นน่ะ ทุกคนว่า รอบๆนี่มีแต่ป่าเขาป่าน้ำทุกคนว่าพุ่นน่ะ วิวดีมากเลย แล้วก็ลมตลอดเวลาเลยทุกคน อุ้ยยายเพ็ญมักบรรยากาศเลย ครั้งแรกที่มาค่ะ กับข้าว หลากหลายเมนูมากค่ะ แล้วก็แซ่บค่ะ อร่อย คลิปนี้ก็มาทักมาทายกับบรรยากาศนอกบ้านนะค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ หมองยายเพ็ญมากินข้าวนอกบ้านมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ล่องทองคาเฟ่ว่าสันซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะซื้อคาเฟ่สถานที่หมองนี้แล้วค่ะคลิปปัจจุบันแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนละค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเลยค่ะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยลมเย็นสวยๆเลยเหมาะเหมาะหลายมื้อนี้เพราะว่าแดดบ่มีเนาะ